สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งผานหกนะครับใบยี่สิบสี่นิ้ว ผานหกใบยี่สิบสี่นิ้วตราช้างนะครับ อ่ามาเริ่มที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นผานหกใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับ อ่าใส่รถรุ่น สี่ ห้า สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตร สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพงามนะครับ ก็เก็บสีให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ โอเคครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ เป็น ดี เอช สองสี่หก เอฟ Heavy Plus ตราช้างคือกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพันหกนะครับ ใส่ สี่ ห้า สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ตัวเดียวกัน อ่า ตัวนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับก็ราคาต่อรองได้ ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ อ่า มีสองตัวนะครับ อ่า ผานรหัสนี้ ราคาถูกๆนะครับก็ต่อรองได้คุยกันได้ครับ หรือมาเบิ่งหน้าร้านนะครับ ร้านก็ตั้งอยู่อ่าในตัวอำเภอกุดจับนะครับ อยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหา ห่างจากไฟแดงกุดจับอ่าสองกิโลเมตรนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือ อ่าเลยปั๊มบางจาก มาสองร้อยเมตรครับ อยู่ซ้ายมือ ครับก็ ฝากกดติดตามนะครับกับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ